มาด้วยกัน
อามาเดี๋ยวพ่อแม่จะได้มาแล้ว
เดี๋ยวจะได้ให้พระแม่ท่านมาลง
ลูกเอ๋ย
สาธุก่อน
เคยมากันยัง
ยังค่ะยังค่ะ
ครั้งแรกขอรับ
ด้วยเหตุผลอะไรจ้าลูกเอ๋ย
พาลูกมาหาพระอาจารย์เนี่ย
พาลูกพาหลานมา
คนนี้ค่ะ
มาจากที่ไหนลูก
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรออ้าวขอให้เรียนหนังสือเก่งๆร่างกายแข็งแรงได้มีบุญบารมีสติปัญญาแหลมคมโชคดีนะปลอดภัยอ่ะ
เขามีอาการค่ะ
น้องบอกอาการด้วย
เขาเป็นอะไร
เขาชัก
คือเขาชักตอนตีช่วงตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยค่ะ
ทุกคืนเหรอ
ชักอาทิตย์หนึ่งชักสองครั้งค่ะ
ก่อนวันพระ
ช่วงวันโกน
ก่อนวันพระ
วันโกน
วันพระเนี่ยจะเป็น
วันโกนหลวงพ่อ
วันโกน
หนัก
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย
แล้วก็เขาจะปั่น
ทำหน้าเหมือนคนแก่เลยค่ะ
ทำหน้าหลอก
หน้าเหมือนคนแก่เหรอ
เวลาเขาคืออยู่ดีๆก็เหมือนเป็นหน้าคนแก่ขึ้นมา แล้วก็
มี
อะไรแปลกๆในตัวเขาอะค่ะ
แล้วเขาพูดว่าไงบ้าง
เขาไม่พูดเลยค่ะพระอาจารย์ถามเท่าไหร่ก็ไม่
แก่แบบ
เดี๋ยว
พูด
นี่มาจากจังหวัดอะไร
เอ่อ
อยู่ผมมาสระแก้วครับ
สระแก้ว
ครับ
นี่ก็สระแก้วหมด
อันนี้กรุงเทพค่ะ
ไม่เดิมเดิมอ่ะ
เดิมนครศรีธรรมราชค่ะ
บ้านเกิด
นครศรีธรรมราช แล้วนี่ เป็นลูกเธอ
ค่ะ
พ่อเขาอยู่ไหน
พ่อเขาอยู่สระแก้วค่ะ แต่ว่า
พ่ออยู่สระแก้วเหมือนกัน
เลิกกัน
คนนี่นี่เป็นญาติกัน
นี่เป็นญาติเป็นพี่ชายด้วย
แล้วปรากฏว่าคนนี้เขามีอะไรแปลกๆพิสดาร
ใช่ค่ะเขาเขาเพิ่งเป็นเขาเพิ่งชักครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม
อยู่ๆชักขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรลูก
พ่อของเขา
เหมือนมีคนมา
ต้องบอกเขา
จับมือจับไม้ป่ะ
ของมึงมาตกอยู่ที่ลูกหรือเปล่า
แล้วเขาเข้ามาเห็นหน้าเขาป่ะ
อ๋อ
ตอนพ่อ
ก่อนหนูจะชักอะลูก
ก่อนก่อนหนูจะชัก
ต้องต้องบอกหลวงพ่อนะ
หนูก็เห็นเงาบ้าง
หลวงพ่อก็ทำอะไร
เห็นเห็นเขาแก่ป่ะ
แต่ว่า
เขาเป็นหญิงเป็นชาย
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเหรอ สวยไม่สวย
เขาแก่
คือพ่อเขาเนี่ยเล่นของทางไสยศาสตร์ค่ะพระอาจารย์
พ่อเขาเล่นของ
แล้วเอาของมาให้ลูกกินด้วย
ใช่
เขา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 เล่นยังไงวะ
กินด้วยค่ะ
เอาเอาของให้ลูกกินด้วยเหรอ
คือ คือตอนที่แยกทางกันเนี่ยเขาเองอ่ะคือไม่ยอมที่จะไป
หลวงพ่อครับน้ำมนต์
ก็คือ
ไม่ปัญหาคือว่าพ่อเขาเป็นนักนัก
เล่นของพวกนี้ค่ะไอ
พ่อชอบเลยเหรอพ่อ
สายดำครับ
ชอบเลยค่ะ สายดำเลยค่ะ
พ่อ พ่ออยู่สระแก้วเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
แบบ
สมัยปู่ก็แล้วครับผม
เป็นพวกหมอผีเลยใช่ไหม
ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่เขาแล้วค่ะเล่นของ
เขาสืบทอดกันมาต่อเนื่องกันมาพอเขามีลูกปั๊บเขาก็ให้ลูกเขารับทอดไปเลย
ใช่ หนูก็ไม่รู้ว่ารักพ่อหรือเขาพยายามที่จะทำอะไรหรือเปล่า
ก็คือ
พาไปหาหมอเนี่ยคือ
พาหาหมอสแกนสมองไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วนี่จะเป็นทุกวันพระหรือวันโกน
วันพระวันโกนเป็นหนักค่ะ
เป็นหนักเลยเหรอ รู้ตัวป่ะวันพระวันโกน
รู้ตัวแต่ว่าบังคับไม่อยู่
บังคับไม่อยู่เหรอเขาแสดงอาการไงบ้างไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ สั่นเหรอ
ไม่ค่ะแค่แบบ
อาการที่เขามาบังคับหนูอะลูก
ไหนที่ลุกขึ้นปั่นมันยังไงลูก
เขายังไง
ทำหน้าจะทำหน้าเป็นคนแก่ก่อน
ทำให้หลวงทำให้หลวงปู่ดู
หนู
ทำให้หลวงปู่ดูที่ว่าหนูเต้นเต้นเต้นน่ะหนู
เวลาหนูหมุนมือหมุนแขนอะไรอย่างเงี้ย
หนู
เฮ้ยแบบปั่นไปเหรอ
หนูก็
เต้นดูนี่
หนู
อ่าอ่าอ่าเท่าที่จำได้ว่ามา
หนูหนูก็ทำหน้าที่หนูรู้ก็คือทำหน้าเป็นคนแก่แบบเบะปากค่ะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
ทำมืออย่างนี้ เขากำลังเล่นคาถาหรือไง
หนูรู้ตัวหนู ถ้าหนูรู้ตัวหนูก็กลับไป
คือฝืนอยู่ ฝืนไม่ฝืน
ฝึก
แต่ก็สู้เขาไม่ได้ แล้วเขาจะเป็นถึงกี่ชั่วโมง
เอ่อเวลาชักเกร็งเนี่ยไม่นานค่ะพระอาจารย์ชักชักเกร็งไม่นานแล้วก็จะหายพอหายแล้วก็คือสติเขาไม่มีเลยค่ะเหมือนสติหลุดออกจากร่างกายไปเลยจิตไม่ได้อยู่กับตัวเองเลย
ไม่นาน หลุดไปเลย เรียกไม่รู้เลยชื่ออะไรก็ไม่รู้เลย
ใช่ค่ะคือเรียกกันนานมากกว่าที่จะตอบโต้ว่า
กลับมาเป็นคนเดิม
เป็นตัวใช่ค่ะจะจะเป็นประมาณนี้
ใช่ป่ะ บางทีเฮ้ย เราเป็นใครเหมือนกับ เหมือนกับเรา
เหมือนเขาเบลอไปเลยอะ
สมองหายไปเลยใช่ไหม แล้วนานไหมกว่าจะกลับเข้ามา
ก็ก็นานเหมือนกันนะคะใช่
นานมันเกินเป็นชั่วโมงเหรอ
ค่ะไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะพระอาจารย์แต่นานอยู่
สิบยี่สิบนาที
เหรอ
ประมาณยี่สิบยี่สิบนาทีเกือบถึงค่ะ
เกือบถึงยี่สิบนาทีหลวงพ่อ
พ่อเขาเนี่ย พ่อเขามี ไอ้ปู่เขาดีกว่าปู่เขาก็เล่นของใช่ไหม
ค่ะ
ตระกูลเขาเล่นของหมดเลยใช่ไหม
คือที่รู้มาคือปู่เขานี่เล่นของสะกดวิญญาณผีแต่มารุ่นพ่อเนี่ยก่อนหน้านี้พ่อไม่ได้เดินทางนี้นะคะเพิ่งจะมาพลิกเพิ่งจะมาพลิกตัวเองที่จะไปเดินสายดำเต็มตัว
ไม่เดินสายนี้ เพิ่งจะสนใจว่าฉันจะเป็นเกจิอาจารย์แล้ว
ใช่ นั่นแหละแล้วก็ถึงอยู่กับหนูไม่ได้
พ่อให้ให้มา พอเขาให้มาปุ๊บอยู่กับ
เลยแยกกัน
นี่แยกกันอยู่เหรอ
พออยู่ปุ๊บลูกก็เลยกลับไปเล่น
แยกแล้วค่ะเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่แยกกันอยู่คือลูกก็เป็นอาการนี้
เพราะอะไร เพราะเพราะเขาเล่นของเธอรู้เลยใช่ไหม
คือหนูอยู่กับเขาไม่ได้มันร้อนมันมัน
เธอร้อนเหรอเขาเกลียดเธอเหรอ
หนูอะคือเหม็นเขาเลยค่ะว่าอาจารย์
ได้ได้
เบนก็
หนูเหม็นเลยเหม็นสาบสาบในตัว
อ้าววิญญาณเอ้ยที่อยู่ในร่างเด็กน้อยหนูชื่ออะไรลูก
สาบสางเหรอ มีสาบสางเลย
เด็กหญิงวรกมลชันพรหมา
หนูอยู่ใกล้เขา
ชื่ออะไรนะ
เด็กหญิงวรกมลชันพรหมา
จิตติมา
วรกมลค่ะ
ชัน
วรกมลครับ
เด็กหญิงวรกมล
จิตติมาวรกมล
เด็กหญิงวรกมลนามสกุลชันพรหมาค่ะ
จิตติวรกมล
วรกมล
ชื่อวรกมล
วรกมลเฉยๆ
ค่ะ
ฉันถูก
จันพรหมานามสกุล
จันพรมมา
ชันชันพรหมานามสกุล
ชั้นพรมมา
ครับชันพรหมา
โอ้อยู่ชั้นพรมด้วยนี่ว่า โธ่
เออ
อ้าว วิญญาณอะไรอยู่ในร่างเด็กน้อย
น้องโมไปนั่งข้างป้าวัดน้องโมไปนั่งข้างป้าวัด
ให้ รับทราบแสดงตัวออกมาเลยจะเอายังไง เขาจะได้ไปเรียนหนังสือใช้ชีวิตเป็นปกติ มาเข้ามาแฝงนี้ วรกมลไม่มีความ เกี่ยวข้องไม่มีความรู้พ่อมันจัดยัดเยียบใช่ไหม
คือ
น่าจะ
คิดว่านะคะ เพราะว่าจากที่
สันนิษฐานหลวงพ่อ
สันนิษฐานว่าพ่อยัดเยียดตัวเธอไม่ชอบใช่ไหม ไม่ชอบให้ผีมาอยู่ในตัวใช่ไหม ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบได้ยินหรือยังผีทั้งหลาย อ้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้า อ้าว บุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาได้สร้างมาบารมีได้สะสมมา ขอให้น้ำนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยออกจากร่างเด็กน้อยวรกมลชั้นพรหมมาด้วยอ้าวกินเข้าไป
กินเลยลูก
ดื่มเข้าไปเลยครึ่งขวด
หมดขวดได้ก็ดีลูกขวดมันเล็ก ปกติมันต้องขวดใหญ่
อย่ามา เบียดเบียนมนุษย์
อีกลูกอีก
กินไปอีกลูก
ครึ่งขวดจะไม่เยอะ
อีกลูกกินเยอะๆเลยค่ะลูก
เกือบหมดเลย
กินไปเลยลูก
ปกติเขาจะใช้ขวดใหญ่
แต่เธอย้ายออกมาแต่ก็อยู่ใกล้กันอยู่
ไม่ค่ะ หนูให้เขาออกไปเลย
ไล่ออกจากบ้านเธอไปเลย
ให้ออกไปเลยค่ะ
แล้วเขาไปอยู่ไหนตรงนี้
เขาไปอยู่
อีกลูกอีก
ต่างจังหวัดค่ะ แต่ไปไปมามากรุงเทพ
เหรอ
แต่ตอนที่เลิกกันใหม่ๆคือจะมาวนเวียนอยู่ที่ที่หนูอยู่ตลอด
เขามีลูกใหม่
วนเวียนอยู่รอบๆเธอ
ใช่ค่ะ มาวนเวียนด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากไป
ด้วยเหตุผลอะไร
อยากอยากกลับมา
จะกลับบ้าน
อยากกลับมาอยู่ด้วยอีกครั้ง
เมื่อก่อนเป็นคนดี
อีกลูกกินให้หมดเลยกินให้หมดเลย
ยังไม่สุงสิงกับเรื่อง
เมื่อก่อนเคยพาปฏิบัติธรรมทำบุญก็คือทำค่ะ แต่พอหลังจากนั้นมาคือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออะค่ะพระอาจารย์
ผีเข้าผีไม่ทำแล้ว
กินให้หมด
แล้วก็ปู่เขาตายยัง
กินให้หมด
ตายแล้วค่ะ ตายไปหลายปีตั้งแต่หนูมีเขาคือปู่เสียแล้ว เสียก่อนหน้าหลายปีแล้ว
ปู่เสียแล้วอ่า
ให้หมดเลยลูกให้หมดเลย
อ่ะ
พอละ
พ่อ
ปออ่ะ
พ่อเขามีลูกใหม่แล้วด้วย
ก้มหัวลูก ลูกพนมมือ
เป็นไงจิตใจปกติป่ะ
คุณหมอที่วัดใกล้ๆบ้านครับ
วูบวูบว่าป่ะ
ที่หัวเนี่ยเขาร้องไห้เลย
วูบนอกแบบว่าสั่นไปสั่นมาข้างในเหรอ
ไม่ค่ะแบบ
ร้อนร้อนลนลน
ไม่ค่ะมัน
มันเป็นไง
รู้สึกเจ็บไหม
มัน ไม่รู้สึกเจ็บ มันรู้สึกปกติอะค่ะ
รู้สึกปกติใช่ไหมไม่มีปัญหาใช่ไหม เขาจะเป็นชอบเพราะวันวันวันพระวันโกน
ค่ะ แล้วจะเป็นแต่ตอนกลางคืนช่วงตีสามถึงตีห้า
เป็นกลางคืนที่สามเป็นผีจะเข้ามาเลย
ตีสาม ใช่ค่ะตีสามถึงตีห้าที่เขาเป็นอาการชักเกร็งแบบไม่รู้สึกตัว
ชักเกร็งเลยเหรอ
ค่ะชักเกร็งเลยค่ะพระอาจารย์
แล้วก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหายปั๊บก็กลับไปเป็นปกติ
ค่ะ ก็เป็นปกติไม่มีอะไรผิดปกติเลย
แต่ทุกวันพระจะต้องเจอกัน
ทุกวันวันพระวันโกนค่ะ จะเป็น
เจอแน่นอน
แต่แม่คือพอแม่รู้หลักแล้ววันพระแม่จะเรียกลูกเลย ไม่ให้นอนต่อช่วงตีสี่ตีห้าลุกให้ลุกเลยค่ะ
สะกิดไม่ให้นอนหลับไหล ผีทั้งหลายโปรดจำไว้ อะไรวะวรกมล ไม่ชั้นพรหมมาไม่อนุญาต ให้ผี ตนใดเข้ามาอยู่ในร่างนี้สาธุ เริ่มนะพระพุทธธรรมพระสงฆ์มาเลย สาธุสาธุที่มีอยู่ที่เกี่ยวข้องให้มาลายหายไปพังทลายให้หมดให้สิ้น ที่ยังไม่เกี่ยวข้องห้ามมาเกี่ยวห้ามมาข้องเด็ดขาดตามนี้พุทธังเปิดทำนะกันทำ โมกันสะ นะโมกัน ธัมโม พุทธายะ นะโมพุทธายะกันเหนือกันใต้สาธุ กันจิตกันใจกันหู กันตา อ่ะกันปากกันจมูกกันจิตกันใจสาธุสาธุกันท้องกันใจแบมือมา แล้วปกติเธอ เป็นคนเห็นผีป่ะ
ตอนพ่ออยู่หนูเห็นบ่อยอะค่ะ
เมื่อก่อนเหรอ ตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะเห็น
ตอนที่พ่อเขาอยู่คือพ่อยังไม่ออกไปจากบ้านนะคะ
ตอนพ่ออยู่บ้านเนี่ยเขาจะเห็นผีบ่อย
เขาบอกเขาเห็นผีบ่อยมากคือเขาเป็นคนที่เห็นมาตั้งแต่เด็กค่ะพระอาจารย์เขาเห็นอยู่แล้วแต่ตอนที่พ่ออยู่คือจะเห็นแต่แบบเป็นผีเด็กแบบผีที่หน้าตาแบบน่ากลัว
เขาเห็นของเขาอยู่แล้ว ตอนที่ทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ป่ะ
ทุกวันนี้ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วตอนที่พ่ออยู่นั่นเห็น แล้วเคยเห็นเทวดาบ้างหรือเปล่า
เคยเห็นค่ะ
เห็นเจ้าที่ไหมลูก
มาบ่อยป่ะ
ไม่บ่อยอะค่ะ จะมาทุกใกล้ๆวันพระค่ะ
เทวดาก็จะมาวันพระแล้วเขามาทำอะไรกับเธอ
เขาก็มา บางบางตนก็มายิ้มบาง
มายิ้มมาอวยพรให้เธอ แล้วเธอไหว้พระสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
สวดค่ะ
ดีแล้วเธอไหว้พระสวดมนต์เทวดาจะคุ้มครองเธอ อ่าเรียบร้อย น้ำมนต์ไปกินที่บ้านเยอะๆ เอาไปลดที่บ้านด้วยตามนี้ ไม่ได้ เบาขึ้นนะวะสบายวะเหมือนเดิม
เบาขึ้นไหมลูก
เบาไม่เบา
เบาค่ะ
เบาแล้วใช่ไหมรู้สึกสมองมันสดใสขึ้นนะมั้ย มันโล่งมันโปร่งขึ้น ไม่งั้นมันก็จะมันก็จะซึมซึมใช่ป่ะ มันก็จะแบบเบอเบอซึมซึมใช่ป่ะ
ที่พ่อเขามาวนเวียนเนี่ยเขาจะมีอาการค่ะพระอาจารย์
ไม่เป็นไรก็กินน้ำมนต์ไปเรื่อยๆบอกว่าหลวงพ่อสั่งไม่ให้มันเข้ามาตามนี้ ได้
ต้องมาได้หลวงพ่อ
อันนี้เป็นอะไรอีก
อันนี้ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ปกติ <laughs> อันนี้สน
อันนี้ซนปกติ
ไอ้ลูกชอบวาด
ปกติ
ซนแบบไม่เปลี่ยนแปลง
อันนี้วาดแต่รูปเทพเทวดา
เหรอไหว้เหรอ
ค่ะเขาชอบวาดรูปค่ะ
วาดภาพครับ
วาดเหรอวาดให้ดูหน่อยได้เปล่าวะ
วาด วาดรูปเทพรูปเทวดาอย่างเงี้ยค่ะรูปพระพิฆเนศองค์ปู่เวสสุวรรณ
เหรอ แล้วแล้วแล้วเอากระดาษกับดินสอมาวาดให้ดูหน่อยเด้ sample หน่อย ชอบเองใช่ไหม
ได้ป่ะ
ได้ไหมลูก
วาดตั้งแต่สี่สามขวบ
เหรอ
ชอบวาด
แล้วไหนล่ะผลงานเป็นไง
หนูวาดให้พระอาจารย์ดูสิลูก
เอาไปเอาดินสอปากกา sample หน่อยเด้ เพื่อจะได้รับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
วาดสวยๆนะ
นี่หนูหนูดูภาพนี้ที่ลูกหนูวาดได้ไหม
อะไรนะวาดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้ไหมลูก
ได้เลยเหรอโหเก่งเว้ยไหนลองคร่าวๆเล็กๆน้อยๆไปนั่งตรงนู้นตรงเก้าอี้ไปเรียบร้อย
หนูไปวาดตรงนี้
เอาว่ามา
แม่แม่เข้ามาก่อนแม่เข้าไป
ไม่ขอพร
เออนั่นแหละนั่นแหละวาดไป เธอมีปัญหาอะไร
ขอพรให้งานเข้าเยอะ
หนูขอพรพระอาจารย์ให้มีงานให้มีบริวารค่ะหนูเปิดร้านเป็นรับเหมาทำเองค่ะ
เธอ เรามาก่อสร้างเหรอ
จ้ะ
ระดับกี่ล้าน
โอ้ยไม่ค่ะเปิดร้านเล็กๆค่ะพระอาจารย์พออยู่ได้กับลูก
มีช่างกี่คน
มีช่างอยู่สามคนค่ะ
พูดง่ายระดับ แสนถึงห้าแสน
ประมาณนั้นค่ะ
เป็นล้านก็อาจจะพอได้
ถ้าถ้ามีโอกาสนะคะ
อยากได้เป็นล้านหรือเปล่า
ๆอยากได้บอกให้น้อง
สาธุ
แล้วสรุปแล้วยังไงเนี่ยเธอมีความรู้นิดหน่อยแต่ว่าคุมคนได้
ค่ะก็ครูพักรักจำอะค่ะพระอาจารย์แบบ
เมื่อก่อนแฟนเธอทำเหรอ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้หนูมาทำเอง
แล้วมันเป็นไงมันดื้อไปเหรอเธอเกลียดมันหนึ่งไงทุกวันนี้
หนูไม่ได้เกลียดค่ะพระอาจารย์เขาทำตัวเขาเองค่ะเดินเดินทางผิดเอง
แล้วถ้ามันแก้ตัวได้ไหมไปถอนมันเลยได้ไหม
มันแก้ไม่ได้แล้วค่ะมันมีเมียใหม่ลูกใหม่แล้ว
มันไปไกลเกินแล้วใช่ไหม
มันถลำไปไกลแล้วค่ะ
เราเรารับไม่ได้เลยใช่ไหม
หนูรับไม่ไหวแล้วค่ะอยู่คนเดียวดีกว่า
อ๋อมันไม่มีลูกมีเมียด้วยเหรอ
มีลูกใหม่แล้วค่ะ
เหรอ
คลอดแล้ว
เพราะอะไรอีก
คลอดแล้วค่ะ
โอ้ย ไม่เอา bye bye เลยเหรอ
ไม่เอาค่ะหนูไม่เอาเลย
ขอให้เธอหาเงินหาทองเลี้ยงลูกได้โต
ค่ะ
มีบุญมีบารมีแล้วเธอกลับไปอยู่ภาคใต้บ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ไปค่ะอยู่นี่เลย
นครศรีธรรมราชเหรอ
ค่ะ
เธอไปไหว้ไอ้พี่ไข่เดพี่ไข่อยู่ตรงนี้เคยเห็นหรือเปล่า
ไป ไหว้พี่
นี่นี่พี่ไข่อยู่ข้างหลังนี้
อ๋อยังไม่ได้เข้าไปค่ะพระอาจารย์
อ๋อยังไม่ได้เดินไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินไปไหว้ เดี๋ยวก็ดีขึ้น
สาธุค่ะให้ลูกหายนี่นะคะ
สาธุไอ้นี่
เอาน้องพล
พระอาจารย์หนู
น้องพลตัวเองเข้าก่อนเอาไป
คือห่วงลูกมาก
นอนอยู่ที่ไหนนะเวลาเนี้ย
นอนอยู่กับแม่
ไม่อยู่ตำบลอะไรอำเภออะไร
ไอ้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 นี่พี่อยู่ไหน
อ่าตอนนี้อยู่กรุงเทพอยู่คลองสามวาค่ะ
ของสามวานี่เอง
ค่ะ
ว่างๆก็มาได้ชอบทำบุญเหรอ
ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะไปทำบุญด้วยกันตลอดค่ะค่ะ
กลุ่มทำบุญเหรอ สาธุโมทนาด้วยแล้วใครเป็นคนดูคลิป
หนูค่ะ
เธอเหรอแล้วเธอก็เลยชวนเข้ามา
ค่ะ ค่ะก็เลยชวนพี่มา
แล้วเขาได้ดูคลิปป่ะ
ยังไม่ได้ดูค่ะ
ยังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ยังไง
สาธุเธอติดตามบ่อยเปล่า
ดูค่ะหนูดูใน TikTok อยู่ในยูทูบ
ยี่สิบเก้าเขามีงานใหญ่มาร่วมสร้างบารมี
คือคนที่ให้มาจริงๆแล้วก็เป็น ต้นตอหลักเลยคือพ่อหนูค่ะ
พ่อเธอเหรอ
ไล่ให้มาแบบ
พ่อเธออยู่ไหนวะ
ไปไปไปให้ไปพ่อหนูอยู่ที่
พ่อเป็นองค์เสด็จพ่อรอห้าครับ
เออให้มี
ใต้
นี่นั่นนั่งอยู่นั่น
พ่ออยู่ที่ใต้แต่คือ
สาธุ
พ่อบอกว่าให้ไปให้ไปให้ให้มาที่นี่
พ่อเธอพูดเหรอเสด็จพ่อรอห้าเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อหนูเป็นเป็นองค์ของพ่อรห้าค่ะ
องค์ล่าง เป็นร่างของพ่อรอห้า
เป็นร่างพ่อ
เขาเป็นร่างเหรอ
ค่ะ
ค่ะ เป็นร่างพ่อรอห้าค่ะ
พ่อจริงๆเหรอ
พ่อแท้ๆนี่แหละค่ะพ่อหนูปฏิบัติสวดมนต์ไหว้
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้พ่อยังเปิดตำหนักอยู่เปล่า
พระตลอดตอนนี้ยังอยู่ไม่ไม่ได้เปิดตำหนักค่ะเป็นทำงานปกติค่ะเขาไม่ไม่ได้เปิดอะไร
เขาก็มีของเขาเงียบๆแต่เขาแต่เขาบอกให้เธอมานี่
ค่ะเขาไล่หนูมาที่นี่ไล่หนูมารอบนี้รอบที่สามแล้วค่ะ
พ่อเพื่อเธอเมื่อไหร่ เธอมาสามรอบแล้วเหรอ
แต่หนูก็ไม่มาเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก
ไม่ครับ คือพ่อเขาให้มา
บอกครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สองก็ยังนี่ครั้งที่สามครับ
เบี้ยวไปเบี้ยวมา
ครั้งนี้ถึงได้มา
แล้วบอกเธอต้องมาให้ได้
พ่อบอกว่าให้ไปให้ไปที่นี่
อ๋อนี่คือ
ก็เลยพากันมาวันนี้
นี่คือชุดเล็ก
ค่ะ
ชุดเล็ก
ใช่ป่ะยังมีชุดใหญ่ก็ป่ะ
เดี๋ยวจะมีอีกค่ะหลวงพ่อ
พากันมารีบๆเลย
ก็เลยมีสายบุญด้วยกัน
เพราะว่า สายยานพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะได้มามารวมตัวกันเข้าใจป่ะ อ่าแสดงว่าพ่อเธอเขารู้
พ่อเขานั่งสมาธิทุกคืนค่ะ
พวกเทพจริงๆอาจจะรู้ถ้าเทพแบบว่าของปลอมมันจะไม่รู้
ค่ะนั่งสมาธิแล้วพ่อบอกว่าเมื่อเช้าก็เมื่อวานก็บอกว่ามาที่นี่ก่อนเข้ามาให้ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อบอกว่าที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
พ่อเธอก็ติดตามเราเหมือนกันเหรอ
พ่อเขาดูอยู่
พ่อดูเหรอ
ดู YouTube ด้วย
บอกพ่อเลยพ่อมาแล้วนะพูดเด้ พูดเด้
พ่อพาหลานมาแล้วนะ
เออจะหามาเบี้ยวไม่ได้ เธออยู่กับพ่อเธอป่ะ
พ่อหนูอยู่ต่างจังหวัด
อ๋ออ๋อเหรอคนละจังหวัดเลยเหรอ
จ้ะพ่ออยู่นครแต่ว่าหนูอยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรออยู่ขนาดอยู่นครยังสั่งเธอมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะครั้งครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะที่ที่พ่อบอกให้มาคือหนูก็
ไม่ได้มาทำไม
ใจอ่ะคิดว่า คือพยายามทำทุกอย่างให้ลูกแล้วเราพยายามแก้ทุกอย่างแล้วแต่ทีนี้ เราก็ไม่รู้มันไม่จบสักทีมันไม่จบสักทีก็คือไม่อยากจะไปหลายที่หลายที่ใจคิดอย่างนี้นะคะพระอาจารย์
ไม่จบ
แต่ทีนี้
อ่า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 เดี๋ยวไอ้
เดี๋ยว กลัวว่าจะว่าเป็นงมงาย
ใช่
นี่เว้ย
กลัวคนจะว่านั่น หลายอย่างก็เลยไม่กล้า
นี่เอาเอาไปเลี่ยมพลาสติกใส่คอบอกว่าผีเอ้ยมึงจะมาเมื่อถามเขาก่อน <laughs> เขาให้มาหาป่าป้านี่ไป เอาไปใส่พลาสติกใส่ห้อยคอ
สาธุแบมือ
แบมือสองมือ
แบมือ
แบมือแบมือ
สองมือ
ลูกแบมือสองมือลูก
สอง
เวลามันก่อนนอนเอาไปบอกว่าเอ้ยผีมัน
สาธุ
คนละองค์ลูก
จะมา ผีมันจะมา
สองใบคนคนละองค์กับน้องคนละคนละใบ
ให้มาถามหลวงพ่อก่อนอนุญาตหรือเปล่าไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้นักวาดมันนี่หน่อย
มี
นักวาด
นักวาด
พ่อหน่อย
ไปหาอ๋อ
สองไหมสองหรือใบ
สอง สองบานสองสองรูป
ใช่ไหมน้อง
นักวาดเหรอนักวาดต้องเอานี่เว้ย
อารมณ์เทพ บาน
นี่เธอวาดพระ ศิวะใช่เปล่าเธอชอบใช่ไหม
ครับสิลูกอย่าพยักหน้าลูกครับพูดลูกพูด
เอาฉันให้พ่อศิวะเธอไปเลย หนึ่งองค์ โอมนมาศิวายะโอมนมาศิวายะชอบ
ไหนท่องให้ท่องให้หลวงปู่ฟังดิลูก
โอมนะมาศิวะสิลูกไหนท่อง
โอเคป่ะ
ไหนท่องให้หลวงปู่ฟังดิ
ท่องให้ หลวงปู่ฟังก่อน
อม
โอมนะมาศิวะ
โอมนะมาจิวะ
อ่าใช่เป็นรูปพ่อศิวะเอามาเด้ๆเอาหัวมาเนี่ยพ่อเอ๋ย ขอให้มันมีฤทธิ์มีเดชด้วย ขอให้มันเจริญรุ่งเรืองแข็งแรงให้ประสบผลสำเร็จมีบุญบารมีด้วยเถิดใช้ได้
สาธุลูก
เอาป้ายห้อยคอชนะทุกอย่าง มีอะไรอีกอ่ะ
หนูก็จะขอให้